เฮ้ยระวังนะใครต่อยกับผมเด็กเรียนแว่นอยู่นะ ระวังระวังระวังแว่นมันอยู่
เอา บรรยากาศเนี่ย ซ้อมมวยไปน้ำฝนตกไปน้ำแม่นมาดาบ ครับผมโอ้ดาบ สวัสดีอย่างเดียวเลยดาบ ว่าจะปิดประตูอยู่ โอ้บรรยากาศที่ค่ายนะฝนตกนะครับนี่โอ้ มวยก็ โดดเชือกในค่ายวิ่งในค่ายนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเซียนแว่นโคราชนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาไปดูไปคุยกับยามีนนะครับหลังจากเพิ่ง ชนะมาล่าสุดก็ยามีนนี่ก็หยุด ไปโอ้โห 3-4 ปีได้นะครับถาม น้องก่อนว่าเป็นไงกลับมาไฟแรกก็เหมือนกับเริ่มใหม่นะ ก็เดี๋ยวไปคุยกับยามีนก่อนไปเลย อ่ะ ยามีน สวัสดีครับ โอ้โหเป็นไงล่าสุด หมดไหมหมดไหม
เหลือน้อย
เหลือน้อย ก็เป็นการเพิ่งกลับมาไฟแรกเนาะพี่ชาย
ครับ
ชกกี่ยก
3 ยกพี่
3 ยกเป็นมวยอะไรนะ มวยวันปะ
ก็ของแฟร์เทคไฟท์ของเครือข่ายวันนั่นแหละพี่
อ๋อของแฟร์เทคไฟก็เหมือนรายการแบบว่าย่อยมาจากวัน
ใช่
แต่ก็คือถ้าชกรายการนี้แล้วก็มีโอกาสเข้ารายการวันถ้าแบบว่าโชว์ฟอร์มสวยๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห3 ยกหมดตั้งแต่ยกไหนอ่ะหมดตั้งแต่ยกไหน
แหละ
หมดยกแรก
ไม่ได้ต่อยนานหมดพี่
หยุดไปกี่ปี
ล้าเมื่อย4 ปีครับ
4 ปี โอ้โห3 ยกชกกับฝรั่งใช่ไหมน้องชายล่าสุด
ฝรั่ง
เราก็อยู่ด้วยความเก๋าความเป็นมวยของเราเนาะ
อยู่ได้นิดหน่อย
อยู่ได้ ก็ร่างกายก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากที่แบบว่าเพิ่งได้มาขยับในรอบ 3-4 ปี
70ได้แล้วพี่
ประมาณ70
ได้เกือบ100แล้วไฟนี้ 100เลยไฟนี้ซ้อมแบบ
เกือบ 100
200% เลยนะ
เฮ้ยไฟนี้100เลยเหรอ
ซ้อม 200% เลย
ไม่ต้องการแบบว่าอยากขยับอีกสักไฟสองไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้อง
ก่อนจะเข้าวันลุมพินีอ่ะ ฮะ
อยากเข้าเลย
ได้เลยไหม เฮ้ย
ได้เลยได้เลย
มันออกอาวุธไม่ได้หยุดเลยนะ
ได้เลย
ได้เลยนะ
ได้เลย
โอ้โหนี่ก็เป็น ยามีนพีเคแสนชัยนะครับ แทบลมแทบจับเหมือนกันนะ หรือว่าจับแล้ว
จับแล้ว จับแล้ว
เราหมดเอ้ยเราหมดเขาเกี้ยงหรือว่าเขาเกี้ยงเรา
เขาหมดเราอะเกลี้ยง
เขาหมดเราเกี้ยง
ใช่
นี่ก็เป็นยามีนนะครับโอ้โห ค่าตัวอะไรของชายล่าสุดกลับมา 30,000 130,000 130,000 13,000ก็เหมือนว่าได้วอร์มร่างกายไปในตัวนะ
13,000 วอร์มร่างกายพี่
ของจริงนู่นแหละวันลุมพินี รอเลย
วันเซเว่นซิป
ONE Championship
เซเว่นซิป
ONE Championship อาจารย์หลองนะอาจารย์หลองบอกว่า ONE Championship นะนี่ก็เป็นยามีนนะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่ายพีเคยามเย็นนะครับวันนี้ก็ฝนตก ก็ปิดประตูนะฝนสาดเข้ามาสาดมาหน้าค่ายหน่อยนะครับ ยามีน เป็นบรรยากาศ ยามเย็นที่ค่ายพีเคนะครับ